สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับตัว Echomap UHD สอง ห้า สอง ซี วี นะครับผม วันนี้จะมาพูดในเรื่องของการนำทางนะครับในโหมดของแผนที่นะครับ การนำทางนะครับจะสามารถนำทางได้สองสามรูปแบบนะครับผมวิธีแรกนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะครับ ก็เราเลือกการนำทางไปนะครับผม สมมุติว่าสิ่งตำแหน่งที่เราจะไปเนี่ยครับ มันอยู่ตรงแบบหลังเกาะหลังอะไรเงี้ย คือระบบของ Garmin มันจะมีตัวที่เขาเรียกว่านำทางอัตโนมัตินะครับผม การแนะนำอัตโนมัติเนี่ยครับเนี่ยนำทางอัตโนมัติ เรากด select นะครับผมเราเลือกการแนะนำทางอัตโนมัตินะครับ กดปุ๊บ ระบบจะคำนวณเส้นทางอ้อมเกาะให้นะครับผม เราสามารถปรับแต่งเส้นทางได้ หรือว่ายกเลิกการแนะนำอัตโนมัตินี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่ามันแนะนำยังไงอ่าเห็นไหมฮะโดยมันก็จะแนะนำว่าให้มีเลี้ยวตรงนี้นะครับผม อืมมีเลี้ยวตรงนี้ เปรียบเทียบกับการนำทางปกติยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมขอยกหยุดการนำทางก่อน อย่างที่เราจะไปเมื่อกี้เกาะไผ่ก่อนนะครับนำทางถ้าสมมุติว่าผมกดนำทางไปเลยนะครับ มันจะยิงเป็นเส้นตรงนะครับผม สังเกตได้ว่ามันจะผ่าเกาะไปหมดเลยนะครับผม ยิงเป็นเส้นตรงถามว่าเอ่อก็ใช้ในกรณีที่แบบว่าเอ่อเดินทางใกล้ๆหรือบริเวณทะเลโล่งๆนะครับผมเพราะว่าหนึ่งมันทำงานได้เร็วสองนะครับผมมันจะยิงเป็นเส้นตรงแล้วจะประหยัดน้ำมันกว่านะครับ ครับผม